สวัสดีจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนเบิ่งจ้าเบิ่งมื้อนี้ได้หยัง มื้อนี้ได้ปลาทูสดจ้ะพี่น้องเบิ่ง ตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะตัวบักงามหนึ่งโอ้ยสะอ่อนบ่จ้ะ มื้อนี้เฮาสิมากินเมี่ยงปลาทูเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ น้องจ้านะ ตัวบักใหญ่เบิ่ง ใหญ่ส่ำมือเฮาเลยเบิ่งจ้ะ ตัวใหญ่มาก อันนี้ผักชีจ้ะพี่น้อง ยังบ่ได้ล้างนะจ้ะเบิ่งหากผักชีจ้ะพี่น้องสะอ่อนบ่ ได้ผักชีมาโลนึงแล้วจ้ะ น้อง มันจะหากอย่างหอมแล้วจ้ะ เจ้าสิมาเมี่ยงแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมจ้ะหอมหอมจ้ะพี่น้องสดสดหอยแครงตัวเป็นไง เก็บหากมันไว้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องว่า โหยสุดยอดเลยจ้า ปลาทูสดๆนะจ้ะพี่น้องจ้า บ่อึดปลาทูกินแล้วจ้าบัดนี้เอาไว้เฮ็ดป่นปลาทูนะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องไข่ทั้งนั้นเลยจ้ะ อืมอย่างแซ่บเลยจ้ะ เออตัวอย่าง เดี๋ยวสิแช่แข็งไว้เนาะจ้ะเนาะเอ่อแช่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ สิได้กินโดนๆจ้ะ เวลาเราอยากกินเราก็ได้เอาเอาออกมานะจ๊ะเนาะพี่น้อง สิละจ้ะ อยู่เมืองนอกเนาะ มีหยังก็แช่แต่ช่องแข็งละจ้ะ มันจั่งสิได้กินโดนๆจ้ะพี่น้อง จ้ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ถุงไว้แบบนี้แล้วจ้ะเนาะ จ้ะ เอาไว้เทละสองตัวไว้ทำมาป่นเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ใส่แบบนี้ไว้ใส่ถุงไว้นะจ๊ะเนาะซีดใส่ถุงไว้ จ้ะแล้วก็เอาไปแช่ช่องแข็งไว้นะจ๊ะพี่น้องจ้า นะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง ทอดปลาทูจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้าตักเสิร์ฟมาจ้ะ นึ่งจ้ะพี่น้องตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ ตักเสิร์ฟ ทูตัวใหญ่ๆตามด้วยขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้า ขนมเส้นมาเด้อพี่น้องจ้า ตามด้วย หอยเด้อจ้ะพี่น้องหอยแครงเด้อจ้ะแซ่บ จ้ะพี่น้องจ้า เมี่ยงปลาทูน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆอยู่เมืองนอกก็กินได้จ้ะพี่น้องจ้า น้องจ้ากัดน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อจ้าพี่น้อง จ้ะ พี่น้องจ้า แซ่บๆน้ำกันจ้ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าว มื้อนี้ได้เมี่ยงปลาทูนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บหอยแครงสดๆโตใหญ่ๆนะจ๊ะหอยใหญ่ๆอวบๆปลาทูกับมันจ้ะพี่น้องมามา